อันนี้ก็คือสัตว์ที่เราเลี้ยงนะ ก็มาดูกันนะนี่คือตัวอะไร ออกมาหน่อย ออกมาให้เห็นหน่อย ออกมาให้เห็นหน่อย นี่ โผล่หัวออกมาแล้วนะ นั่นก็คือ น้องหยกนั่นเอง มันก็จะชอบเล่นกระจกนะ นี่ก็จะเป็นคานให้มันยืน นี่ก็จะเป็นน้ำ นี่ก็จะเป็นอาหาร มาดูด้านนี้ก่อนนะ เอะเอะเอะน้องหยก มันชอบส่องกระจกนะ หนีมันหนี มันหนี ออกไปดิ นี่นะเมื่อกี้เราเลื่อนกระจกมาเราจะไม่ให้มันโดนนะเวลามันกินข้าวตรงนี้ นี่ก็จะเป็นกระดิ่ง กระดิ่งให้มันเล่นนะ วันนี้ก็ลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย